กราบสวัสดีเพื่อนด้วยนะครับผมจากช่อง BearCow Chilling นะครับ ก็วันนี้ มาแบบ เคสพิเศษเลยฮะแบบกรณีเร่งด่วนเลยฮะ ตื่นเต้นมากครับ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมางานSummer Game Fest นะฮะปี 2025 ทาง Capcom ได้เป็นเขาเรียกนะ ได้ขึ้นประกาศข่าวนู่นนี่นั่นงานเกม trailer นะฮะ ก็มีหลายเกมมากฮะ ทั้งStreet Fighter 6 เอง หรือว่าเป็นResident Evil เนาะครบรอบจะ 30 ปีแล้วนะ ก็เนี่ยฮะ trailer มาเลยครับ Resident Evil Requiem นะ Resident Evil 9 ก็คือภาคล่าสุดนะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะว่าเกิดอะไรขึ้นในเขาเรียกใน trailer บ้างนะฮะ ซึ่งคือเมื่อเช้านี้ผมโคตรตื่นเต้นเลยแบบมาแล้วมาสักทีฮะ แล้วก็ Capcom อาจจะประกาศ Resident Evil อีกภาคหนึ่งด้วย ถ้าตามที่เหมือนว่า งานที่เป็น showcase นะฮะ หลายอย่างมากฮะ มา อันนี้มานั่งดูอะไร ผมว่าคุณผู้ชมเนี่ย น่าจะ ได้ดูกันแล้วเนาะ ตัว trailer เนาะ อันนี้ผมจะมาคุยผมอยากคุยอะวันนี้แบบ กรณีพิเศษจริงๆนะผมอยากคุยมาก มาลองมาดู trailer กันนะฮะ นี่ฮะ ไปตัดไปครับ โอเค อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เปิด trailer มาก็คือเป็นสำนักงานของ FBI ที่อเมริกานะฮะ ก็อาจจะเป็นหน่วยภาค ในเขตหนึ่งนะฮะ ซึ่งอ่ะเรามาดูกันต่อนะฮะ
Sir.
โอเคครับ ทีนี้ฮะเราก็จะเห็น เหมือนน่าจะเป็นตัวเอกฮะ ถ้าแบบเรายังไม่รู้เนาะอันเนี้ยน่าจะเอ๊ะโอเคตัวน่าจะตัวเอกแหละ ซึ่ง คือเขาเรียกอะไรนะ เอาตรงนะคุณผู้ชมมาดูตรงเนี้ย มา trailer ประมาณ20วิแรกเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะฮะเอ๊ะเกมใช่เหรอ Resident Evil เหรอ ต่อเลยฮะ ตรงนี้เอาตรงนะถ้าแฟนเกม Resident Evil หรือว่า คนที่ชอบ Resident Evil เล่นมาตั้งแต่ภาคแรกๆเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้แหละ ว่าอันนี้สำคัญมากเลยครับ Investigation Summary Report นะฮะก็คือรายงานการแบบการเข้าไปสืบสวนนะฮะเป็นข้อสรุปรายงานนะฮะ แล้วก็นี่ครับ Incident ก็คือ เกิดเหตุนะฮะ มีเหยื่อ4รายที่ ระบุโรคไม่ได้นะ Unidentified disease นะฮะ ก็คือตัวทั้งเหยื่อทั้ง4คนเนี่ยระบุโรคไม่ได้นะแล้วก็สรุป เรื่องเหตุการณ์ก็คือ เราได้พบ คนที่เสียชีวิตทั้ง4คนนะอยู่ใน เหมือนในแหล่งที่เป็น ออฟฟิศของรัฐบาลที่ถูกทิ้งร้างนะฮะ แล้วก็จากการที่พิสูจน์เบื้องต้นเนี่ย นี่ฮะ การพิสูจน์เบื้องต้น มองว่า คนที่เสียชีวิตเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงไปสู่ Series of something นะก็คือแบบเป็นเหมือน เป็นโรคสักอย่างฮะ เราก็ตัดไปนะ โอเคอันนี้เรามาดูนะอันนี้คือหัวหน้า แผนก FBI นะ โอเคอันนี้เรายังไม่รู้นะว่าใครเป็นใครบ้างฮะ โอเคฮะตอนนี้มาละ
Grace.
Grace
Grace. Grace Ashcroft.
นี่แหละฮะ คือตอนแรกอะดูผมก็ว้าวแล้วแหละโอเคน่าจะ Resident Evil แล้ว แต่ว่าพอบอกว่า Grace Ashcroft นะฮะ อันนี้คือชัวร์แล้ว Resident Evil แบบชัดๆแล้วเพราะว่า ตัวนามสกุล Ashcroft เนาะถ้าคุณผู้ชมดูคลิปResident Evil Outbreak ผมเนาะ ก็จะรู้ว่า มีคนนามสกุล Ashcroft ในซีรีส์ Outbreak จริงๆฮะก็คือ Alyssa Ashcroft ครับซึ่งตัว ของนางเนี่ยเป็น ผู้เขาเรียกเป็นนักข่าวเป็นนักข่าวภาคสนามแล้วก็เป็น คนที่แบบคอยสืบสวนเรื่องใน Raccoon City เพื่อจะเปิดโปง เรื่องที่ Umbrella ทำด้วยนะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าGrace Ashcroft ตอนนี้เราก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าคนนี้น่าจะลูกสาว Alyssa Ashcroft นะฮะ
Yes?
My office.
โอเค
Oh, coming.
ก็บอกว่าเนี่ยมาที่ออฟฟิศผมเดี๋ยวนี้เลยก็บอกโอเคค่ะเดี๋ยวหนูไปโอเคตอนนี้เรารู้แล้วว่าเกิดเรื่องนะ character ดูเป็นคนที่เขาเรียกนะ เป็นคนที่ คือ แบบ ทำงานตั้งใจแล้วก็แบบ ค่อนข้างที่จะจดจ่อนะ เป็นบุคลิกที่เหมือนอลิซ่ามาก <laughs> เหมือนอลิซ่าแอดคอฟมากคุณผู้ชม
If this is about the report you asked for yesterday, it'll be ready in 3.
ก็บอกแล้วโอเคค่ะรายงานที่ทำไว้เนี่ยเดี๋ยวน่าจะเสร็จภายใน3วันหรือว่าอย่างเร็วที่สุดคือ2วันนะคะ
No, 2 days, tops.
โอเค
Put a hold on that for now.
โอเคงั้นหยุดไว้ก่อนเลย
We found another body.
เราเจออีกศพแล้ว
One that exhibits the same pathology as the others we've been investigating.
ก็มีอาการโรคเหมือนที่เรากำลังเขาเรียกนะเหมือนที่เรากำลังสืบสวนอยู่ก็คือมีอาการโรคที่ ทาง Grace Ashcroft เป็นคนทำ report เมื่อกี้เลยครับก็คือเจออีก body หนึ่งเจออีกรายหนึ่งแล้วนะฮะ ซึ่ง ตัวละครที่2ที่ สำคัญก็คือคนนี้พี่หัวเม่งของเรานะคือเนธานเดมซี่นะฮะซึ่งน่าจะเป็นผอ.ของ ของ FBI กำกับสาขานี้นะ
Now I need a good technical analyst on this.
คืออยากได้แบบtechnical analyst ก็คือเป็นเขาเรียกเป็นนักวิเคราะห์นะแบบนักวิเคราะห์ฝีมือดีเนี่ยมาเข้าไปดูเรื่องนี้นะ
Okay.
โอเคค่ะ
I need your eyes on the crime scene.
โอเคฉันอยากให้เธอเข้าไปที่ เขาเรียกจุดเกิดเหตุนะ
The Remwood Hotel.
สำคัญเหมือนกันนะ สำคัญในแง่ของตัวละครนะตอนนี้เนาะเรายังไม่รู้ว่าThe Remwood Hotel คือยังไงที่ไหนนะฮะแต่ว่าก็จะเล่าว่าเนี่ยเรามีอดีตกับตรงนี้นะฮะ
I know that's where your mother was murdered.
ผมรู้ เนี่ยแหละ คือที่ที่แม่ของGrace Ashcroft ถูก ฆาตกรรมนะ ก็คือตอนนี้เรารู้แล้วว่าตัวละครหลักในภาค Outbreak ของเรานะ คือตัว Alyssa Ashcroft เนี่ยได้เสียชีวิตลงแล้วนะฮะ ก็มันเป็นปมที่ฝังใจเนาะที่โรงแรมแห่งนี้นะครับ Remwood Hotel นะฮะ คุณผู้ชม
Alyssa died 8 years ago.
โอ้โห ผมชอบมาก ผมจะทำไงให้มันดูแบบชัดๆดีนะ
I know that's where your mother was murdered.
คุณผู้ชม <laughs> ในรอบกี่ปีนะ น่าจะรอบเกือบ 20 ปีเราได้เห็น Alyssa Ashcroft Alyssa Ashcroft มีแบบเขาเรียกมีโมเดลใหม่ เห็นหน้าตาที่แบบปัจจุบันที่สุดของนางนะ ก็คือเนี่ย คือถามว่าต่างไหม จริงๆ คนเราแก่ขึ้นเนาะ แล้วก็เนี่ย คือเอาตรงนะ ถ้าเราเทียบหน้ากันเนี่ย เดี๋ยวผมเอาแปะหน้าไว้ตรงนี้นะ คือหน้าตาเนี่ย แทบจะคล้ายๆกันเลยฮะคือทำดีมาก ผมดูครั้งแรกแล้วแบบ โอเค อลิซาผมมาแล้ว คุณผู้ชม
Alyssa died 8 years ago.
โอ้โห ผมชอบตรงนี้มาก เก็บ character เก็บกิมมิคของอลิซาแอดคอฟไว้หมดเลยฮะ ซึ่งตัวเนเธนเดมซี่บอกเองว่าตัวแม่ของ เกรซแอดฟอร์ดเนี่ยถูก ฆาตกรรมแล้วก็เสียชีวิตเมื่อ 8 ปีที่แล้วที่โรงแรมเรมวูดนะฮะ เนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมแปะ ทีนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เอลิซาแอดคอฟตอนภาค Outbreak นะ นางจะมีความโดดเด่นมากคือผมบรอนซ์หน้าคมสาวดุ ชุดสีแดง อ่ะ ตอนนี้ฮะ เนี่ยนางก็ยังใส่ชุดกิมมิคของนางอยู่ คือนางเป็นคนชอบสีแดงอ่ะ เนี่ย คือสีแดงแบบโอเคเลยอ่ะ คือเห็นแล้วผมแบบว้าวแบบว้าวสุดๆอ่ะตอนนี้
Perhaps it's time for you to face the past.
โอเค แบบ it's time for you to face the past ก็คือแบบถึงเวลาแล้วที่ตัวเกรซนะต้องแบบเผชิญหน้ากับอดีตที่ขมขื่นของตัวเอง หรืออดีตที่ตัวเองไม่อยากยอมรับนะ
Grace.
เกรซ โอเค ตอนนี้ trailer ก็ตัดไปที่เกรซแอชฟอร์ดนะฮะ ไม่ใช่แอชฟอร์ดขอโทษเกรซแอชครอฟนะฮะถูกจับอยู่ที่เตียงฮะ น่าจะอยู่อันนี้ตีความก่อนนะว่าอาจจะอยู่ที่เรมบูธโฮเทลนะ อาจจะโดนใครสักคนจับตัวนะ
What is this? Hey! Help!
โอเค โอเค ช่วง1นาทีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการที่แบบว่า บอกเลยว่าเนี่ย gameplay เป็นยังไง atmosphere หรือว่าสภาพบรรยากาศในเกมจะเป็นยังไงนะก็คือจะทำให้เรานึกถึงเหมือนเดิมฮะทำให้เรานึกถึง Resident Evil 1 Resident Evil 2 อะไรที่จะเป็นเชิงๆแบบ คฤหาสน์สเปนเซอร์จะมีความแบบ horror ที่ไม่ได้แบบเป็นพื้นที่กว้างเหมือนภาค 4 5 6 เนาะคุณผู้ชมจะเห็นนะ ภาค 4 5 6 เนี่ยจะเป็นแบบแนวแบบ action horror เลยอะ อยู่แบบ อยู่ในทุ่งอยู่ในที่เปิดกว้างเลย อันนี้เราจะเห็น perspective ที่ว่าเนี่ย เป็นแคบๆเลยเป็นที่แคบๆทำให้เรารู้สึกกดดันนะ
Stay close.
อยู่ใกล้ๆไว้ นี่ฮะอันนี้คือคนที่หายไปนะ
They're coming.
มันมาแล้ว
I know now that
โอ้โห อันนี้คือแบบ ภาคหนึ่งเลยคุณผู้ชม อันนี้คือมองในมุมเนี้ย มันคือ foreshadow หรือว่าเป็นแบบ เป็นเงาของแบบสเปนเซอร์เลยอะก็คือภาคหนึ่งเนาะสเปนเซอร์คือจะเป็นอีตาแก่สเปนเซอร์ออสวอลนะฮะนั่งอยู่บนรถเข็นแล้วก็ชอบนั่งแบบข้างหลังเนาะหัวโล้นๆไม่เชิงหัวโล้นมากคือแก่ๆเนาะผมก็จะร่วงๆหน่อย แล้วก็นั่งบนรถเข็นอะไรเงี้ยก็จะมีความแบบ mysterious เป็นความที่แบบ พิศวงอะไรเงี้ยฮะอันนี้คือแบบ โทนกลิ่นมาแนวแบบ Resident Evil 1 2 3เลยฮะ
you're the one that I've been searching for.
เนี่ยเธอเป็นคนที่แบบฉันตามหามาตั้งนานแล้ว
The special one.
คนที่พิเศษ
The chosen one.
และคนที่ถูกเลือก
Miss Ashcroft.
คุณแอสครอฟ คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าคนคนนี้ ทำไมต้องหา ตระกูลแอสครอฟนะฮะ หรือว่าเป็นตัวเกรซเองหรือว่าน่าจะเป็นแม้กระทั่งตัวอลิซาแอสครอฟเองนะฮะ คุณผู้ชม พอดูอันนี้ผมก็กรี๊ดแล้วนะไอตอนที่แบบมีหันหลังคุยกันมีอะไรงี้คือผมพอมามองนี้เสร็จปุ๊บ ผมจบเลยอะผมกรี๊ดลั่นเลยอะเพราะว่า คุณผู้ชมอะทายกันนะคุณผู้ชมลองทายกันหน่อยอันนี้คือที่ไหนนะ อะทายกันนะ โอเคฮะที่นี่คือซากที่เหลืออยู่ ของRaccoon City ครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะไอ้ตรง นี้ก็จะเป็นแบบตึกราบ้านช่องแล้วก็เป็น Raccoon สถานี Raccoon นะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะเป็น Arklay Mountain เลยฮะคุณผู้ชมถ้าจะเห็นทางด้านซ้ายบนนะแล้วก็เป็นแม่น้ำ ที่มันตัดผ่านไปที่ภูเขา Arklay ฮะอันนี้คือชัดเจนมากฮะ ว่าเนี่ยคือซากที่เหลืออยู่ของ เขาเรียกนะ Raccoon City
Investigating all these strange deaths, huh?
We need to keep our
ก็คุยกันนะว่าแบบเนี่ยจะมาสำรวจเรื่องราวไอ้ที่แบบมันน่าขนลุก ที่แบบเอาตัวเองไปเข้าไปเสี่ยงอะไรเงี้ย
voices down.
Have you seen the same shit I've seen?
Please know that
เนี่ยจบเลยฮะผมเห็นตรงนี้ฮะสถาปัตยกรรมแล้วก็ไอ้ตรงป้าย RP นะฮะ ผมจบเลยฮะกรี๊ดอีกรอบนึงฮะ
you are my hope.
Everyone's gone.
ขอย้อน ก่อนนะ
I've seen.
Strange deaths, huh?
We need to keep our voices down.
เนี่ยต้องแบบว่าต้องเงียบๆเสียงหน่อยไปแล้ว
Have you seen the same shit I've seen?
เนี่ยเห็นเหมือนที่ผมเห็นหรือเปล่าเนี่ย
Please know that you are my hope.
ก็แบบว่าเจ้าหนูน้อย เขาเรียกนะที่เป็นความหวังของฉัน แล้วก็มีเสียงเด็กผู้หญิงนะฮะ
Everyone's gone.
ทุกคนไปหมดแล้ว กรก็อาจจะไปหมดหรือว่าอาจจะเสียชีวิตหมดนะฮะ ผมไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเสียงเอลิซาแอชครอฟคุยกับใครหรือว่าเป็นแบบ เป็น flashback เนาะ flashback เป็น scenario หนึ่งใน ภาค Outbreak นะฮะ ขอ tie-in นะ เนี่ย โอ้โห อันนี้คือชัดเจนแล้ว
Stay away from that!
ออกไปจากที่นี่ โอ้โหตัวใหม่ฮะ ผมขอแบบแปะให้มันชัดๆเลยฮะ เนี่ย คือผมไม่รู้ว่าตัวอะไรแต่ว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ทดลอง ที่อยู่ที่นี่ก็ได้ฮะคุณผู้ชม ทำไมผมถึงพูดแบบนั้นว่าเป็นสิ่งทดลองที่อยู่อาจจะอยู่ใน Raccoon City ที่มันอยู่มาตั้งนานแล้วนะเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันนะฮะอันนี้เราไปก่อนนะ Requiem นะฮะใช้แบบฟอนต์แบบเป็นพิมพ์ดีดเก่าๆด้วยฮะ RE9 ขึ้นมาเลย Resident Evil Requiem 9 นะไม่ใช่ Requiem 9 Resident Evil 9 ฮะ Requiem นะ เปิดขาย 27 กุมภาปีหน้าครับคุณผู้ชม แล้วก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะว่า เอ๊ะ มันเป็นสิ่งที่ทดลองหรือเปล่า เพราะว่ามันมีเหมือนโซ่เนาะ อารมณ์เหมือนถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็จะเป็น ตัวของลิซ่าเทรเวอร์นะฮะเดี๋ยวผมแปะรูปนะ คนที่เป็น หนูทดลองให้กับ หน่วยอัมเบร่าตอนที่ พ่อแม่ลูกเข้าไปเยี่ยมปราสาทสเปนเซอร์นะ แล้วก็ถูกจับทดลองนะฮะ ก็จะเป็นอารมณ์แนวเดียวกันเลยครับว่ามันเป็นเหมือนแบบสิ่งมีชีวิตที่น่าจะถูกทดลองนะฮะ ซึ่ง คือถ้าคุณผู้ชม ย้อนกลับไปที่ภาค Outbreak ไฟล์ 2 นะ ต้องย้ำว่าไฟล์ 2 นะฮะ เดี๋ยวผมขอแปะตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่ คือต้องบอกก่อนว่า Raccoon City เนี่ย หรือว่าเมือง Raccoon ที่เรารู้จักเนี่ย มันเหมือนจะโดนนิวเคลียร์แล้วทุกอย่างมันจะจบ พอภาคนี้มากลับมาบอกว่า มันไม่ได้จบนะ Raccoon City มันยังอยู่นะ มันยังมีการ active ของ พวกแบบการทดลองของ Umbrella ที่หลงเหลืออยู่นะครับ หรืออาจจะยังทำอยู่ เพราะว่าตอนจบภาคOutbreak ไฟ 2 เนาะ มันจะมีเหมือน เหมือน เครื่องบินเจ็ตอะบอกว่าเนี่ยเราจะกำลัง take off ออกไปภายใน 15 นาทีเนาะ ให้รีบออกมา แล้วก็มีนักวิจัย 2 คนคุยกันว่าแบบเนี่ย มันก็เข้ามาตรวจอีกรอบนะ มันก็ยังเป็นค่าเดิมนะ เป็นตัวเลขเดิมก็คือแบบมันไม่มีผู้รอดชีวิตอะ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า อ๋อ ก็ไม่ใช่มนุษย์ มัน not human ก็คือมันก็ไม่มีผู้รอดชีวิตจริงๆแหละ แต่ว่ามันอาจจะมีสิ่งอื่นที่ not human ก็คือไม่ใช่คนนะ เดี๋ยว จะเอาไงดีผมไม่รู้เปิดแล้วมันจะติดเหลืองไหม หรืออะไรยังไง เดี๋ยวผมอาจจะตัดให้ดูนะ
Rest will follow.
อ่ะ โอเค ต่อจากเมื่อกี้นะฮะ อันนี้คือผมเอาให้มาดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ตอนจบ Resident Evil Outbreak เนี่ย ไปฮะ
Target will soon be in visual range. Hurry up. You only have 15 minutes left to get out of there.
ก็พูดสรุปง่ายๆคือเนี่ย เป้าหมายเนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นตรงข้างหน้าแล้วก็ให้รีบออกมาภายใน15 นาที
Roger.
ก็ไปฮะ อันนี้คือเป็นการส่องดูข้อมูลนะว่าแบบมีอะไรเกิดขึ้นที่ซากนะฮะ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ไอ้ทหารเนี่ยไอ้ที่มันถ่ายรูปกันอยู่เนี่ยมันคือเหตุการณ์6เดือน หลังจากที่เมืองแรคคูนซิตี้ถูกบึ้มไปแล้วนะฮะคือ6เดือนต้องย้ำว่าครึ่งปีแล้วอ่ะคุณผู้ชม
Here are today's results.
นี่ครับ
It's been
ผลของวันนี้นะฮะเนี่ยมันเนี่ยฮะ it's been 6 months ก็คือเนี่ยครึ่งปีแล้วแต่ number is still same ก็แบบตัวเลขก็ยังเหมือนเดิม
6 months, but the number's still the same. There's no way people
เนี่ยไม่มีผู้คนหรือว่าไม่มีคนที่จะเอาชีวิตรอดหรือว่าจะใช้ชีวิตได้อยู่ที่นี่
could sustain life there.
Not humans.
เนี่ยครับ not human
No.
no ก็คือมันไม่ใช่คนไง มันไม่ใช่คนนะ มัน not human นะ แล้วก็มีสายตรงจากคนที่คุณก็รู้ว่าใครนะ
Sir, there's a call for you from the head office.
มีสาย จาก Head Office เลยนะ
Put it through.
ก็เสียงคุณเวสเกอร์ของเรานะอัลเบิร์ตเวสเกอร์นะ
We'll start at noon, as scheduled.
เนี่ยเราจะเริ่มตอนเที่ยงตามแผน
Is everything ready?
พร้อมไหมล่ะ
Yes,
ครับพร้อมครับ
we'll be dropping two for each, beginning with sample
We will dropping two of each beginning with sample T4 นะฮะ ก็คือเราจะส่ง2ตัวอย่างอะไปเขาเรียกนะ แบบว่าเริ่มแผนนะ sample T4 อ่ะถ้าใน Resident Evil ถ้าเห็นขึ้นว่า T4 เนี่ย คุณผู้ชมต้องตีไว้ก่อนเลยว่า มันคือ sample ของTyrant นะฮะ Tyrant T4 อาจจะเป็นรุ่นของ Tyrant เนาะเพราะอย่างที่คุณผู้ชมรู้หรือว่าอย่างที่ผมเคยเล่าไปในคลิปสรุปเนื้อเรื่องนะฮะ ว่าเนี่ย ไอ้เจ้า T001 T010 T002 T อะไรก็ตามแต่ มันก็เป็นซีรีส์ของ Tyrant นะ ก็คือเป็น BOW นะ เป็นอาวุธที่ใช้อาวุธชีวภาพในการใช้เพื่อทำสงคราม หรือว่าเป็นเอาไว้เป็นทางทหารใด ๆ ก็ตามแต่นะ ก็คือเนี่ยส่ง2ตัวอย่างไปอีก 2 แต่ละที่นะ
T4. The rest will follow.
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะถูกส่งไปอีก 15 นาทีตามหลัง ก็คือส่งอาวุธชีวภาพลงไปที่แรคคูนซิตี้นั่นแหละครับ ที่ที่บึ้มไปแล้ว ก็คือส่งแล้วก็ดูตัวเลขเหมือนเดิมว่าดูซิว่าจะมีผู้รอดชีวิตไหมมันก็อาจจะคำตอบก็คืออาจจะไม่มีผู้รอดชีวิตอยู่แล้ว แต่ว่ามันอาจจะมีสิ่งอื่น โอเคนะฮะ อันนี้ก็มีในคลิปสรุปของผมนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวผมตัดมาก่อนนะฮะ ปึ๊บ อ่ะ คือมันเป็นซากปรักหักพังของรัฐบาลน่ะที่แบบมันเป็นแรคคูนซิตี้อ่ะ แล้วคนที่เข้าไปหรืออะไรก็ตามแต่มันอาจจะติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตนะ แล้วก็ภาคนี้เนี่ยเราอาจจะได้เห็น G ไวรัสกลับมาครับ อย่างที่รู้ครับในภาค 2 กับภาค 3 เนี่ยคนข้างบนนะฮะที่ติดเชื้อจากน้ำประปาอะไรเงี้ยคือติดเชื้อตัว G ไวรัสเนาะก็อันนี้มีความเป็นไปได้สูงครับ ว่าเราจะได้เห็น G ไวรัสกลับมาอีกครั้งนะครับ จากการที่เราเห็นเนี่ยใน trailer เนี่ยมีคนติดเชื้อจากตัวออฟฟิศของรัฐบาลที่ถูกทิ้งร้างนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เพราะว่าคำใบ้คือ abandoned government office อะมันเป็นที่รกร้าง แต่อันนี้คือการวิเคราะห์นะฮะผม พอตัวเกมออกมาอ๋อผิด ผมอาจจะผิดก็ได้ แต่ว่ามันมีความเป็นไปได้สูงครับ เพราะว่าด้วยตัว Outbreak File 2 ที่มันจบไปอะ คือ Umbrella มันยังไม่จบไงคุณผู้ชม ทั้งแบบ 6 เดือนให้หลังก็ยังมาทำทดลอง ส่งตัวอย่างไทแลนด์ลงไป หลายหลายหลายชุดด้วยกันนะ มันก็อาจจะยังมีไทแลนด์หรือว่าสิ่งอะไรเงี้ยที่มัน อ่ะ มันยัง active อยู่ข้างล่าง มันยังมีชีวิตอยู่ข้างล่างนะฮะ ซึ่งมันก็ดันไปประจวบเหมาะกับไอตัว เนี่ย เพราะมันมีเหมือนแบบโซ่ตรวนแล้วก็รูปร่างผิดมนุษย์มนาฮะ ก็เป็นไปได้ที่ เราอาจจะเข้าไปสำรวจ Raccoon City อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พบกับเหตุการณ์แบบนี้นะ โอเคฮะ แล้วก็ เดี๋ยวตัดมาที่ตัว Ashcroft ก่อนนะฮะ ซึ่ง อย่างตัว Grace Ashcroft เองนะฮะ มันก็เนาะเป็นลูกสาวของ Alyssa Ashcroft ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละคร Outbreak เนาะ แล้วก็ อีกน่าจะปีหน้าผมจำไม่ได้ว่าผมขออภัยนะ อาจจะข้อมูลตรงนี้อาจจะเผลอหลุดๆบ้าง คือไม่เกินปีหน้าเนี่ย มันจะเป็นการครบรอบ 30 ปี หรือว่าครบรอบ 30 ปีไปแล้วไม่รู้ของซีรีส์ Resident Evil ซึ่งภาคนี้จะเป็นการ wrap up เป็นการสรุปทั้งหมดทั้งมวลภายใน 30 ปีเนี่ย ว่าเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ภาคแรกเนี่ย มันจะจบสรุปมาอยู่ที่ภาค 9 นะฮะ ก็คือจบเรื่องราว Resident Evil แล้วก็อาจจะมี Resident Evil ในภาคต่อๆไป แต่ก็เหมือนเป็น fresh แล้วทำใหม่ไปเลย เนื้อเรื่องอาจจะไม่เกี่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ อย่างที่ผมบอกฮะ มันเป็นครบรอบ 30 ปีเนาะ อย่างตอนที่ครบรอบ 25 ปี คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับว่า มันมีเกมเกมหนึ่งเนี่ย ได้เอามาขายช่วง ตอนภาค Resident Evil 2 กับ Resident Evil 3 Remake นะฮะ ก็คืออะไรฮะ คุณผู้ชม ก็คือภาคResistance นะฮะ ไอที่มันเป็นแนวแบบ Outbreak แล้วก็เหมือนอารมณ์เหมือนประมาณว่ายังไงอะ เหมือน อารมณ์แบบ เขาเรียกอะไรนะ เหมือน Dead by อะฮะ ที่แบบตัวละครที่เป็นตัวหลัก 4 คนเนี่ย พยายามแก้ปริศนาเพื่อออกไป แล้วก็มันจะมีตัวร้าย 1 คนเนี่ย คอยแบบขัดขวางไม่ให้แบบ แบบออกไป อีกที่หนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ซึ่ง มันผลตอบรับมันก็ไม่ค่อยดี แล้วมันมีภาค ล่าสุดที่มันเป็น Re-Universe เนาะ Resident Evil Re-Universe ก็คือเป็นแนวแบบ บวกกันเลยอะแบบเหมือน Call of Duty แต่ว่าแบบยิงๆกันเนาะ ซึ่งอันนั้นก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะซึ่งประสบความสำเร็จน้อยกว่าภาค ไอตัว Resistance ด้วยซ้ำนะคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้แต่ว่ายังไงคุณผู้ชมคอมเมนต์กันได้นะบอกว่าโอ้ยคุณ มันไม่จริงนะครับแบบภาคเนี้ยจริงๆมันได้แบบโอ้ยยอดดีเหมือนกันคนเล่นเยอะเนื้อไม่ใช่เนื้อเรื่องแบบ gameplay ก็ดีก็คอมเมนต์กันได้ครับอันนี้เราไม่ติดครับเรา open มากๆครับแบบอยากจะรู้ว่าคุณผู้ชมคิดยังไงเนาะ แล้วก็อันเนี้ยผมสันนิษฐานเลยนะผมตีไว้เลยนะ อาจจะทำภาค Resident Evil Outbreak Remake ครับ Remake ตาม เนี่ยภาค Requiem เนี่ยพอ Requiem ปุ๊บโอเคครับครบ30ปีฉลองกันเลยนะฮะเราจะทำภาค Outbreak Remake แล้วก็เนี่ยคุณผู้ชมก็มาเล่นกันนะครับขอให้ทุกท่านสนุก มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้คุณผู้ชมเพราะว่าไอตัว teaser Resident Evil 9 เนี่ย ได้คุณแม็กกี้มาเขาเรียกมาพูดเนาะว่าแบบเนี่ยครบรอบ30ปีไอ้ตัวไฟล์ที่มันเขาเรียกเป็นตัว CGI อะที่มันเป็นเหมือนพิมพ์ดีดเนาะมันมีคำว่าRaccoon City Outbreak ขึ้นมา ก็ ผมอาจจะคิดมากไปเองก็ได้แต่ว่ามันก็เป็นมีความเป็นไปได้มากๆครับที่Capcom จะทำภาค Outbreak Remake ขึ้นมานะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ดีนะซึ่งภาคเนี้ย มันควร remake ครับเพราะว่ามันดีมากนะฮะ ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจบแล้วจบรอดนะฮะปึ๊บ เปิดขายวันที่27 February นะกุมภาปีหน้านะครับก็อันนี้มาคุยแบบว่าวิเคราะห์ ตัว trailer กันเนาะ ก็ อาจจะมีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเนาะหรือว่าอาจจะแบบ คือมันเป็นเขาเรียกนะมันเป็นเหมือนความคิดของผมเนาะว่าแบบมันน่าจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมมีความคิดแบบอื่นก็ลองมาคอมเมนต์พิมพ์คุยกันได้เนาะว่าแบบเอ้ยมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับผมว่าเป็นไปได้มากกว่าเราไม่ติดนะเรา ให้คุณผู้ชมถกเถียงกันได้เลยฮะว่าแบบเป็นยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วก็เมื่อเช้านี้เนาะผมมีคุยว่าเอ้ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะมาลง Resident Evil 4 Remake นะ เพื่อรอการกลับมาของ Resident Evil Requiem นะอาจจะเล่นยาวๆเลย4 5 6 7 8ไม่รู้เหมือนกันนะอาจเพราะว่ามีเกมอื่นที่ผมดองยังไม่เล่นด้วย นะฮะก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ